อุ้ยปล่อยนะปล่อยนี่เป็นของฉันโอ้เอา อุ๊ โอ้ฉันกินไปแล้วหรอ ไข่มันออกมาเดี๋ยวนี้นะเจ้าไข่เอามันออกมา เฮ้ยหนักเออเฮ้ย โอ้ยเอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับผมวันนี้เราอยู่กับ chuchel ใน part ที่สี่แล้วนะครับผมนี่เราก็เล่นกันมาจะจะสี่ part แล้ว ยังไม่ได้กินสักทีนะฮะเชอรี่ที่เรารอคอยนะครับผมแต่ตอนนี้นะครับผมเจ้าหนูนั้นกับลูกเชอรี่ของเราเนี่ยได้โดนเจ้าไข่กินไปแล้วเดี๋ยวเรามาเอาเดี๋ยวเรามาช่วยกันดีกว่าว่าอ่า จะเอาออกได้ยังไงนะฮะ โอเค อ่าฉัน กด เออ เอามาไข่ ต้องตี <laughs> ตีไข่ให้เด้อโอ้โห ไอเอามาตอนของฉันอุ้ยอุ้ยเป็นไง เป็นไง เจ้าไข่โอเคเอ้าเนี่ยมันไม่ใช่เชอรี่นี่มันลูกนี่มันหนู เจ้า ยังนะ ฉันขอ เอา มันออกมา อะไร ไม่ใช่ไข่นี่โว้ยมันอีกอันหนึ่งโอ้ต้องมีการทรงตัว โอเค ไปนะ เออ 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 เออเป็นไง ลูกเชอรี่น่ะที่ฉันจะเอาน่ะ มันเอาลูกเจี๊ยบออกมาเฉยเลย อ่าลูกเจี๊ยบอะไรวะเนี่ย นี่มันลูกเจี๊ยบอะไร อ้า เฮ้ย เป็นไงสวยงาม อ่า อ่าในสุดฉันก็ได้เชอรี่มาแล้วนะ เออ มีลูกใหญ่อย่างนั้นเหรอเออฉันเอาลูกใหญ่แล้วกันนะงอมงอมงอม เออ อร่อยเออ กินแล้วนะ เออเอา ดึงดึงโอ้ เดี๋ยวตัวฉันตัวฉันหายไปไหน ตัว เอาตัวของฉันมาเอามาเอามาเออ เออ โถ่ไอ้นายน่ะ เฮ้ย เฮ้ยฮ่าเย้ได้ครบแล้ว เออแต่ ผมฉัน ผมของฉันเอาผมของฉันออกมานะโว้ยอ่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่อันนี้นะมัน ไม่ใช่อันนี้ไม่ไม่ใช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 ่ โอ้ยมัน อ่าเจอแล้ว เย้เอา เฮ้ย นี่ฉันจะต้องมาทำอะไรกะแค่ลูกเชอรี่ลูกเดียวเนี่ยฮะ นายคิดว่านายเป็น Angry Bird หรือเปล่า จังหวะนี้ นี่แน่เป็นไง เฮ้ยทำไงดีนะมัน อยู่สูงกันไปนี่นะจิ้มขาหน่อยนะเป็นไง อาด อ๋อเหมือนจะต้องดันหรือเปล่านะ ขอหน่อยแล้วกัน เล็งดีๆนะหยอดหยอดตรงนี้หยอดเฮ้ย อุ้ย อาดขออีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งนะ ต้องให้ตื่น อา เดี๋ยว เดี๋ยวมันไม่ใช่แบบนี้ มี มามามา มันต้องได้มันต้องได้ นี่ นี่เขาจะไม่ตื่นเลยเหรอ อ่า เนี่ย นี่ จี้จิ้มจิ้ม ตื่นสักทีเด้อ ตื่นแล้วตื่นแล้ว เฮ้ยจะทำยังไงดีนะ ดีดึง เอ้ย อืม รู้ว่าฉันต้องยิงนายนะไปอยู่ตรงนู้น มันเป็นการยิงแบบหยอดๆนะ เดี๋ยวแล้วยิงยังไง อืม โอ้โห นายจะต้องไปอยู่บนนู้นนะโอ้โหยากแล้วอันนี้ งานหยาบแล้ว โอ้โห เฮ้ยอุ้ยเกือบโดน เกือบโดนเกือบเข้า ใครมันมายิงวะเออ อีกทีหนึ่ง ฉันว่านายจะต้องทำได้แน่ๆ แรงเกินไป แรงเกินไปฉันยิงไม่ได้เอ้าไม่ใช่แรงเกินไปอ่ะเบาๆ เฮ้ยโอ้โหมันจะถึงหรือเนี่ย แรงอีกนิดแรงอีกนิดนึง แล้วแรงไปอีก แรงไป อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยขออีกหน่อยนะ นี่ อ๋อมันคือกองมันคือกองนี่เอง เอาแล้วกองครับนึกว่ามันคือ อ่า ยิง เบาๆนะ ฮ ก็เบาก็เบาจริงๆอ่ะ เล็งดีๆ ฉันคิดว่ามันไม่น่าจะยากหรอกนะอันเนี้ย เล็งดีๆแล้วความแม่นเรา โอ้ไม่ถึง มันเด้งลงก่อน ฮึบ ถึง ไม่ตื่น อีกทีหนึ่งแล้วกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนาย ต้องเล็ง ดีๆ โอ้ยตื่นแล้วตื่นยัง ใครมามาเล็งเลยทีนี้เนี่ยเออ เล็งให้ดีๆ อึบ นี่ไง นี่ไงเป็นไงตื่นตื่นเลยทีนี้ เย้ในที่สุดนายเก่งมากเลยล่ะเพื่อน เด็ด เอ้า โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย <coughs> โอ้เป็นไงฉันเก่งหรือเปล่า ดื้อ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 เอ้า โอ้โหมีแต่ เสียงเพราะมากการร้องเพลง โอ้โหมาหมดเลยโอ้โหมาทั้งนวมอะไรวะเนี่ยถ้วยรางวัลก็มาเอานี่ไง เชอรี่ในสุดฉันก็ได้กิน <laughs> ฉันจะกินแล้วนะ เอ้า มายังไงวะน่ะ เฮ้ย ปล่อยนะเว้ย เฮ้ยเอาอีกแล้ว เฮ้ย นี่เอา เฮ้ย นี่ฉันยังไม่ได้กินอยู่แล้วเนี่ยอ่าเอ้า มีไข่ปลาอีกเออ โอ้ นี่อะไรอ่ะเจ้าหุ่นยนต์อ่าได้เวลาต่อยหุ่นยนต์กันละ มาดูมันกัน มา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 จ้วงซ้ายครับจังหวะนี้จ้วงขวาล้มไปแล้วครับโอ้เรียบร้อยซ้ำไหมซ้ำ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 โอ้ยเกือบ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  มามา เออ เออเออโอ้จ้วงยังยังไม่ล้มยังไม่ล้มจ้วงยังไม่ล้มยังไม่ล้มยังยังเรียบร้อยครับล่วง โอ้ยนี่เนี่ยเป็นไง เย่ชนะ เออเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้า มันคุณโยนมีชีวิต เออเออเอออ่ะเออเอาเข้าไปเออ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 นวดหลังนี่เนี่ยทีบ อืมเป็นไง ยายน้อยนะแก มา เออ พัง เออ <laughs> รอดแล้วเรา <laughs> เย่ เออแต่เชอรี่อยู่ตรงนั้นนี่นะ มานี่นะ เฮ้ย โอ้ย เออ เอาใจมาแล้วเว้ยอ่า นี่ฉันอะไรเนี่ยนี่มันตัวอะไร อ่าฉันคือ อุ๊ย อ้าว อาร์ต นี่คือลูกตาของนาย ลูกตาของฉันอยู่ไหนไม่ใช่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  เดี๋ยวนะ <laughs> มันผิดไปหมดแล้วเอ้ยเดี๋ยว ไม่ใช่ <laughs> เอา เอางงแล้วทีนี้ อะไรวะเนี่ยสลับกันให้มั่วหมด เอา เฮ้อ ฮ่าเจอรี่ของฉัน อ้าวมันไม่ใช่จะไม่หัวของนายม้อย เออเอาเอา เออเอาให้มั่วไปหมดละอะไรวะเนี่ย <laughs> เอา แล้วก็เหนือเราหมวกไม่ใช่ขาเอา ตาเป็นหัวเอา มืออะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ยเอาแล้วอะไร ไปแล้วนะ ไปแล้วเด้อ อ้าว ยังไม่ได้กินอีกนะ